ล่าสุด กกต.ตีมึนสรุป ยึดเงินธนาธร ปล่อยกู้อนาคตใหม่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านไม่จบ เมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่ประชุมกกต.ได้มีการพิจารณากรณีสำนักงานเสนอแนวทางการดำเนินการหลังศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัย ยุบพรรคอนาคตใหม่ จากเหตุกู้เงินนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ อดีตหัวหน้าพรรค หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาท โดยกกต.ต้องดำเนินการตามมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า พรบพรรคการเมืองที่กำหนดว่า พรรคการเมืองใดรับบริจาคเงิน ทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดจากบุคคล หรือนิติบุคคลใดมีมูลค่าเกินกว่า สิบ ล้านบาทต่อปี ตามที่กำหนดไว้ในมาตรา หกสิบหก วรรคสอง ต้องระวางโทษปรับไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาท และให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งหัวหน้าพรรค กรรมการบริหารพรรค มีกำหนด ห้า ปี และให้เงินทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใด ส่วนที่เกินมูลค่าที่กำหนดตกเป็นของกองทุนเพื่อการพัฒนาพรรคการเมือง และมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบหก ที่กำหนดว่าผู้ดำรงตำแหน่งที่ในพรรคการเมืองหากฝ่าฝืนมาตรา เจ็ดสิบสอง รับบริจาคเงินทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใด จากบุคคลนิติบุคคลต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี หรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของผู้นั้น ทั้งนี้ทางสำนักงานได้เสนอประเด็นข้อกฎหมายและข้อเท็จจริง ให้ที่ประชุมได้พิจารณาหลายประเด็น ทั้งในเรื่องของจำนวนเงินที่จะต้องตกเป็นของกองทุน พัฒนาพรรคการเมือง ว่าเงินกู้ทั้ง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาท เพราะเป็นเงินที่รับบริจาคโดยวิธีการที่ไม่ชอบ หรือเฉพาะเงินส่วนที่เกิน สิบ ล้านบาท ที่ถือว่าเป็นการรับบริจาคเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด รวมทั้งพรรคอนาคตใหม่มีการชำระคืนเงินกู้บางส่วนให้แก่นายธนาธรไปแล้ว จะต้องดำเนินการอย่างไร โทษปรับกฎหมายเขียนอายุความหนึ่งปี ซึ่งก็ต้องมีการพิจารณาว่าจะนับจากวันที่มีการกู้เงินหรือเมื่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย หากนับจากวันที่มีการกู้ก็จะถือว่าเกินแล้ว เพราะพรรคกู้เงินก้อนแรก หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดสอง ล้าน จากนายธนาธรในวันที่ สอง มกราคม ปี หกสอง ที่สำคัญขณะนี้ไม่มีพรรคอนาคตใหม่แล้วเนื่องจากถูกยุบพรรค ฉะนั้นจะดำเนินการเอาเงินนั้นมาเป็นของกองทุนอย่างไร จะสามารถเอาจากทรัพย์สินที่เหลือจากการชำระบัญชีได้หรือไม่ และหากไม่เพียงพอจะต้องดำเนินการอย่างไร และการดำเนินการจะต้องใช้การฟ้องคดีหรือไม่ ซึ่งที่ประชุมกกต.เห็นว่ามีปัญหาข้อกฎหมายซับซ้อนหลายประเด็น ดังนั้นเพื่อความรอบคอบในการดำเนินการ จึงให้สำนักงานนำเรื่องดังกล่าวเข้าหารือคณะที่ปรึกษากฎหมายของสำนักงานกกต.ก่อน จึงค่อยเสนอกกต.พิจารณาใหม่อีกครั้ง ณัฐวุฒิคิดจัดงานรำลึก สิบ ปีชุมนุมนปช.จ่อเชิญจาตุรนต์ธนาธรร่วมวงกิจกรรมด้วย เมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม นายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ อดีตแกนนำแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.ได้โพสต์ข้อความลงบนเฟซบุ๊กส่วนตัว ระบุว่า ผมยังมีแนวคิดเรื่องการจัดงานใหญ่รำลึก สิบ ปี เหตุการณ์สลายการชุมนุมนปช.เมษาถึงพฤษภา ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แต่เมื่อสถานการณ์โควิด สิบเก้า จนถึงขณะนี้ยังไม่เหมาะสมกับกิจกรรมที่จะมีคนร่วมงานจำนวนมาก จึงขอพักแผนงานเดิมไว้ก่อน และปรับรูปแบบงานเป็นกิจกรรมออนไลน์ เหมือนที่เคยจัดไปเมื่อวันที่ สิบ เมษายน ที่ต่างกันก็คือ งานวันที่ สิบ เมษายนได้ประสานงานกับคนที่อยู่ในเหตุการณ์เช่น นายจาตุรนต์ฉายแสง นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ร่วมเขียนบทความรำลึก แต่วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ผมได้เชิญบุคคลหลากหลาย ทั้งนักวิชาการ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์นิธิ เอียวศรีวงศ์ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชาญวิทย์ เกษตรศิริ สื่อสารมวลชน นางสาวลัคนา ปานวิชัย หรือคุณคำผกา และนิสิตนักศึกษานายเนติวิทย์ โชติภัทรไพศาล ประธานสภานิสิต จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นายพริชชิวารักษ์หรือเพนกวิน นักศึกษาคณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นางสาวจุฑาทิพย์ สิริขันธ์ ประธานสนท เขียนบทความรำลึกเหตุการณ์เผยแพร่ทางเฟซบุ๊ก เพจ ยู ดี ดี News แม้ว่าแต่ละคนจะไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แต่ได้สัมผัสและรับรู้สถานการณ์ทางการเมืองที่เกิดความรุนแรงจนมีคนเสียชีวิตมากที่สุด ในประวัติศาสตร์ประเทศไทยตามแง่มุมของตน ซึ่งเป็นเจตนาที่ผมอยากให้เรื่องนี้ถูกพูดถึงจากคนทุกเพศทุกวัย ไม่ใช่เพียงแต่แกนนำนปช.หรือผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เท่านั้น เป้าหมายในการจัดกิจกรรมไม่ใช่เพื่อรื้อฟื้นความขัดแย้งทางการเมืองขึ้นใหม่ เพราะกว่า สิบ ปีที่ผ่านมาความขัดแย้งยังอยู่ ไม่ได้หายไป แม้แต่ในยุคคสช.ซึ่งอ้างว่าเข้ามาเพื่อแก้ไข ก็ไม่ได้ทำตามที่พูด แต่กลับทำให้ปัญหาลงลึกและขยายตัวจนปรากฏพลังนิสิตนักศึกษาขึ้นทั่วประเทศอย่างที่ไม่เคยเป็นมากว่า สี่สิบ ปี การพูดถึงความสูญเสียของประชาชนเกือบร้อยชีวิต จึงหมายถึงความพยายามคลี่คลายสถานการณ์ด้วยความจริงและหลักนิติธรรม ซึ่งเป็นทางออกเดียวของวิกฤตนี้ ถ้าคนเกือบร้อยชีวิตถูกสังหารกลางเมืองหลวง แล้วเข้าถึงความยุติธรรมไม่ได้ การพูดเรื่องปรองดองประชาธิปไตย หรือแม้กระทั่งปฏิรูปอย่างที่ผู้มีอำนาจประกาศมาตลอด ก็ไม่มีความหมาย วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ติดตามเนื้อหาสาระ สิบ ปี เมษาถึงพฤษภา ห้าสาม ได้ตั้งแต่ช่วงเช้า จะมีบทความรำลึกของบุคคลต่างๆ เผยแพร่ตลอดทั้งวัน รวมถึงการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้เสียชีวิต ทั้งประชาชนและเจ้าหน้าที่ ธนาธรแนะรัฐลดถือหุ้นการบินไทยเหลือ ศูนย์ถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เปิดทางห้ายักษ์เอกชนซื้อกิจการ เมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม เวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา นายธนาธร จึงรุ่งเรืองกิจ แกนนำคณะก้าวหน้าและอดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ ได้ไลฟ์ผ่านเพจเฟซบุ๊ก ธนาธร จึงรุ่งเรืองกิจ เพื่อยื่นข้อเสนอเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน ว่าตามแนวทางการแก้ไขปัญหาของรัฐบาล รัฐบาลจะต้องค้ำประกันเงินกู้ให้การบินไทย ห้าหมื่น ล้านบาท เพื่อจ่ายเงินเดือนให้พนักงานในช่วงที่ไม่สามารถให้บริการได้ และยังต้องมีการเพิ่มทุนก้อนที่สองอีก แปดหมื่น ล้านบาท รวมเป็น หนึ่งจุดสาม แสนล้านบาท ถ้าหากเทียบกับงบประมาณของประเทศราวๆ สาม ล้านล้านบาทต่อปี เงินก้อนนี้ก็คิดเป็นประมาณ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณทั้งหมด นอกจากนี้แผนฟื้นฟูยังกำหนดให้การบินไทยต้องลดต้นทุนจาก สองแสนล้านบาท เหลือ หนึ่งจุดสาม แสนล้านบาท หรือลดลง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ภายใน สอง ปี ซึ่งเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ถ้ามองในฐานะคนทำธุรกิจ เพราะหากลดต้นทุนได้ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ การบินไทยก็ไม่มีความจำเป็น ต้องขอเงิน หนึ่งจุดสาม แสนล้าน แผนดังกล่าวจึงไม่มีความน่าเชื่อถือและน่าจะทำเพื่อขอเงินจากรัฐบาลเท่านั้น อีกทั้งยังไม่ได้กำหนดให้ผู้ถือหุ้น เจ้าหนี้ ผู้บริหารคณะกรรมการบอร์ด ต้องแสดงความรับผิดชอบใดๆร่วมด้วย ผมไม่เห็นด้วยกับวิธีการอุ้มการบินไทยแบบรัฐบาล เพราะถ้าการบินไทยไปได้ดี ผู้ถือหุ้นเป็นผู้ชนะ แต่ถ้าการบินไทยเจ๊งประชาชนแพ้ เจ้าหนี้และผู้ถือหุ้นไม่ต้องรับผิดชอบใดๆเลย ไม่ว่าการบินไทยขาดทุนเท่าไหร่ ถ้าการบินไทยไปได้ดี ประชาชนไม่ได้อะไรเลย ถ้าการบินไทยเจ๊งประชาชนแบกหนี้ นายธนาธรกล่าวช่วงหนึ่ง ในระหว่างที่กำลังไลฟ์ ทั้งนี้การบินไทยมีเงินเดือนและสวัสดิการสูงเมื่อเทียบกับสายการบินอื่นๆ ซึ่งเมื่อหารเฉลี่ยต่อคนปรากฏว่า สิงคโปร์แอร์ไลน์ หนึ่งจุดแปด แสนบาทต่อเดือน การบินไทย หนึ่งจุดสอง แสนบาทต่อเดือน เจแปนแอร์ไลน์ ห้าจุดห้า หมื่นบาทต่อเดือน โคเรียนแอร์ไลน์ สามจุดสี่ บาทต่อเดือน แต่ประสิทธิภาพกลับต่ำกว่าโดยเมื่อนำยอดขายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หารด้วยจำนวนพนักงานในเวียดนามแอร์ไลน์อยู่ที่ ยี่สิบ ล้านบาทต่อคนต่อปี โคเรียนแอร์ สิบห้า ล้านบาทต่อคนต่อปี สิงคโปร์แอร์ไลน์ สิบสามจุดเก้า ล้านบาทต่อคนต่อปี เจแปนแอร์ไลน์ สิบสองจุดห้า ล้านบาทต่อคนต่อปี และการบินไทย แแปดจุดแปด ล้านบาทต่อคนต่อปีแสดงว่าการบินไทยมีต้นทุนที่สูงกว่าค่าเฉลี่ยของอุตสาหกรรม แต่ประสิทธิภาพต่อหัวพนักงานต่ำกว่า แสดงถึงความล้มเหลวของการบริหารองค์กรในการดึงศักยภาพพนักงานมาแปลงเป็นผลกำไร ดังนั้นการบินไทยจึงหนีไม่พ้นการปรับโครงสร้างหนี้โครงสร้างทุนโครงสร้างบริหารถ้าหากต้องการเห็นว่าควรมีสายการบินแห่งชาติต่อไป โดยปลายทางมีสี่ตัวเลือกได้แก่ รัฐบาลถือหุ้นในการบินไทย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือไม่ถือเลย รัฐบาลถือหุ้นส่วนน้อยไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รัฐบาลเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่มากกว่า ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ รัฐบาลยึดกลับมาเป็นของรัฐทั้งหมด ถือหุ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยการจัดการในปัจจุบันสามารถดำเนินการได้ สาม แบบดังนี้ หนึ่ง ปล่อยการบินไทยล้มละลาย แล้วให้กลไกตลาดจัดการถ้ามีคนสนใจก็จะมาซื้อเอง ซึ่งนำไปสู่การเปิดเสรีน่านฟ้าทุกสายการบินได้รับการปฏิบัติที่เท่าเทียมกัน โดยสุดท้ายรัฐบาลจะถือหุ้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในการบินไทย ประชาชนได้ตั๋วราคาถูกลง มีเสรีภาพในการเดินทางมากขึ้น สอง เข้าไปช่วยการบินไทยในระยะสั้น เพื่อนำไปสู่การขายหุ้น โดยรัฐบาลปล่อยกู้ระยะสั้นเพื่อนำไปสู่การขายหรือเรียกว่าเป็นการล้มละลายอย่างมีการจัดการ โดยรัฐบาลจะนำการบินไทยไปเปิดประมูลผู้ชนะการประมูลต้องคืนเงิน ห้าหมื่น ล้านบาท กลับมาเป็นของรัฐบาลและรัฐบาล ลดการถือหุ้นเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สาม ยึดการบินไทยกลับมาเป็นของรัฐ โดยตัดผู้ถือหุ้นและเจ้าหนี้ทิ้ง แล้วรัฐบาลถือหุ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกรณีเจแปนแอร์ไลน์ จากนั้นนำการบินไทยเข้าสู่แผนฟื้นฟูและปรับปรุงกิจการในอนาคต รัฐบาลอาจลดการถือหุ้นลงหรือถือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมก็ได้